ดื้อทะลุโลก เมื่อดูละครแต่ละครั้ง เราจะเห็นตัวละครแต่ละตัว แสดงออกถึงอุปนิสัยใจคอและบุคลิกท่าทางที่แตกต่างกัน โลกนี้ก็ไม่แตกต่างอะไรกันนัก มนุษย์แต่ละคนในโลกล้วนมีอุปนิสัยใจคอที่แตกต่างกัน แม้กระทั่งฝาแฝดที่คลอดในเวลาเดียวกัน ก็ยังมีอุปนิสัยไม่เหมือนกันเลย การที่เรามีอุปนิสัยใจคอแตกต่างกัน บางคนมีนิสัยใจคอสุภาพอ่อนโยนตั้งแต่เกิด ส่วนบางคนมีนิสัยใจคอดื้อด้านไม่ยอมลดลาวาศอกให้แก่ใครง่ายๆ กรรมจึงเป็นผู้ลิขิตชีวิตคน เหมือนกับที่พระพุทธองค์ตรัสไว้ว่า สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม ใครทำกรรมอันใดย่อมได้รับผลกรรมนั้น กฎแห่งกรรมเป็นจริงอยู่เสมอไม่เคยเปลี่ยน กรณีของพระหัวดื้อที่ชื่อติสสะ คือบทเรียนสอนใจเราได้เป็นอย่างดีว่า กรรมที่เคยเป็นคนหัวดื้อมาในชาติก่อน ยังคงตามมาเล่นงานเขาอย่างไม่ลดละ เขามีอุปนิสัยใจคอเช่นใดในอดีต ถึงชาตินี้ก็ยังเป็นเช่นนั้น ในสมัยพุทธกาล โรงฉันที่วัดพระเชตวัน เป็นห้องโถงกว้างใหญ่ สามารถบรรจุพระเณรและญาติโยมได้หลายร้อยชีวิต ปกติแล้วพระในวัดเชตวันจะใช้โรงฉันนี้เป็นสถานที่ต้อนรับแขกเหรื่อที่เดินทางเข้ามา เพื่อฟังธรรมของพระพุทธองค์อยู่เสมอ หลังจากฉันภัตตาหารเสร็จแล้ว พระแต่ละรูปในวัดพระเชตวันต่างแยกย้ายกันกลับกุฏิของตัวเอง เพื่อเร่งบำเพ็ญภาวนาให้จิตหลุดพ้นจากกิเลสตัณหาโดยไว ส่วนรูปที่หมดกิเลสแล้ว ก็กลับกุฏิเพื่อเข้าฌานสมาบัติ เสวยความสุขอย่างพระอริยเจ้า ภายในโรงฉันจึงเหลือแต่พระแก่รูปหนึ่งที่ชื่อติสสะ ติสสะเป็นโอรสพระเจ้าอาของพระพุทธเจ้า ท่านเพิ่งเข้ามาบวชยังไม่รู้ข้อวัตรปฏิบัติของพระในวัดพระเชตวันดี ท่านจึงนั่งเล่นอยู่ในโรงฉัน ราวกับคนไร้จุดหมาย เนื่องจากรูปร่างหน้าตาท่านอ้วนท้วนสมบูรณ์ บุคลิกท่าทางเคร่งขรึมเหมือนพระเถระชั้นผู้ใหญ่ ผู้คนที่เดินเข้าออกโรงฉัน จึงมักคิดว่าท่านคือพระเถระ คงแก่เรียน หรือไม่ก็คงบรรลุธรรมขั้นสูงแล้ว เช้าวันหนึ่ง กลุ่มพระอาคันตุกะได้เดินทางมาจากแดนไกล มาเฝ้าพระศาสดา เมื่อเข้ามาถึงโรงฉันก็พบติสสะ ซึ่งกำลังนั่งอยู่ในโรงฉันเพียงรูปเดียว พระอาคันตุกะจึงคิดว่า ท่านคงเป็นพระเถระชั้นผู้ใหญ่ คงสามารถให้คำแนะนำเกี่ยวกับข้อวัดปฏิบัติในวัดพระเชตวันได้ จึงเข้ากราบคารวะและขอคำแนะนำ แต่เนื่องจากเพิ่งบวชใหม่ ติสสะจึงแสดงอาการอ้ำอ้ำอึ้งอึ้งไม่สามารถให้คำชี้แจงอะไรแก่พระอาคันตุกะได้ ซ้ำร้ายท่านยังไม่ทำข้อวัดปฏิบัติอย่างที่พระใหม่ควรทำแก่พระพรรษามากกว่า เช่น นำอาสนะมาปูให้ นำน้ำฉันมาให้ สอบถามสารทุกข์สุขดิบ หรือปฏิบัตินวดเฟ้น ขอโทษเถิดท่านอาจารย์ ท่านบวชได้นานหรือยังครับ พระรูปหนึ่งถามด้วยความเอะใจ เมื่อเห็นท่านแสดงอาการเหมือนคนไม่รู้ข้อวัดปฏิบัติของพระเอาเสียเลย ฉันเพิ่งบวชนะคุณ ทำไมหรือ ติสสะตอบอย่างไม่แยแส โว้ย ที่แท้ก็หลวงตาแก่นี่เอง ช่างไม่รู้จักที่ต่ำที่สูงเสียเลย เห็นพระมหาเถระเข้ามาแล้ว ยังไม่รู้จักต้อนรับและกราบไหว้อีกหรือไง กลุ่มพระว่าติสสะด้วยความไม่พอใจเมื่อทราบความจริง พวกคุณมาที่นี่ทำไม ติสสะแทนที่จะสำนึกผิด ถามกลับไปด้วยความไม่พอใจ มาเฝ้าพระศาสดาน่ะสิ บะ พวกคุณรู้จักข้าน้อยไปเสียแล้ว พระศาสดาคือหลวงลุงของข้า ข้าจะบอกพระองค์ให้ไล่พวกคุณออกจากวัดเดี๋ยวนี้ ติสสะตอบด้วยความโกรธแล้วรีบเดินลงจากโรงฉัน เข้าเฝ้าพระศาสดาทันที กลุ่มพระอาคันตุกะเห็นท่าไม่ดีจึงรีบเดินติดตามไป ติสสะ เธอร้องไห้ทำไม พระศาสดาแซงตรัสถามเหมือนไม่รู้เรื่องราวที่เกิดขึ้น ฮือฮือ พระพวกนี้ว่าหม่อมฉันพระพุทธเจ้าข้า ติสสะทูลตอบพร้อมหันควับไปยังพระอาคันตุกะที่กำลังนั่งอยู่ด้านหลัง เธอถูกว่าที่ไหนหรือ ที่โรงฉันพระพุทธเจ้าข้า เธอไม่เห็นท่านเหล่านี้หรือติสสะ เห็นพระพุทธเจ้าข้า เธอพูดทักทายท่านเหล่านี้บ้างหรือเปล่า เปล่าพระพุทธเจ้าข้า เธอถามสารทุกข์สุขดิบท่านบ้างไหม ไม่พระพุทธเจ้าข้า เธอทำการต้อนรับท่านหรือไม่ล่ะ ไม่เลยพระพุทธเจ้าข้า ถ้าเช่นนั้นเป็นความผิดของเธอนะติสสะ เธอเพิ่งบวชใหม่ ควรทำการต้อนรับพระที่แก่พรรษากว่าถึงจะถูก พระศาสดาตรัสชี้ความผิดของติสสะ แต่พระพวกนี้ว่าข้าพระองค์นะ ข้าพระองค์ยอมไม่ได้พระพุทธเจ้าข้า ติสสะทูลตอบ อย่างไรเสียเธอก็เป็นฝ่ายผิดอยู่ดี กล่าวขอโทษท่านเหล่านี้เสียเถอะติสสะ พระศาสดาตรัสร้องขอ ข้าพระองค์ไม่ผิด พระพวกนี้ต่างหากผิดพระพุทธเจ้าข้า ติสสะยังคงยืนกรานไม่ยอมขอขมาโทษ เพียงแค่ขอโทษไม่น่าจะยากสำหรับเรา แต่สำหรับคนอย่างติสสะแล้วถือเป็นเรื่องยอมไม่ได้ เพราะติสสะเกิดในตระกูลศากยะ ถือว่าตัวเองดีกว่าประเสริฐกว่าคนวรรณะอื่นๆ อุปนิสัยการไม่ยอมรับผิดง่ายๆของติสสะยังเกี่ยวโยงกับกรรมในอดีตที่เคยทำอีกด้วย ในอดีตชาติติสสะเคยเป็นนักพรตชื่อเกวละ บำเพ็ญตบะในป่าลึก วันหนึ่ง เกวละเข้าเมืองเพื่อหาประสบการณ์แปลกใหม่ เขาเข้าพักที่โรงช่างหม้อร้างแห่งหนึ่งในชานเมือง ณ ที่นี้เองเกวละได้พบเพื่อนนักพรตอย่างไม่คาดฝันรูปหนึ่ง ชื่อนารทะ นักพรตท่านนี้ก็ออกจากป่าเพื่อหาประสบการณ์ในเมืองเหมือนกับเกวละ เกวละและนารทะได้พักอยู่ในโรงหม้อเดียวกัน ต่อมาคืนหนึ่งความบาดหมางของนักพรตทั้งสองคนได้เกิดขึ้นอย่างไม่คาดฝัน คือขณะที่นารทะเดินออกจากโรงหม้อยามค่ำมืด ได้เผลอเหยียบมวยผมของเกวละ ถูกเหยียบครั้งแรกเกวละก็ไม่ติดใจเอาความ เพราะคิดว่าเพื่อนคงมองไม่เห็น แต่เมื่อนารทะกลับเข้าโรงช่างหม้ออีกครั้ง ก็ได้เหยียบเข้าที่ซอกคอของเกวละ คราวนี้เกวละโกรธอย่างแรงให้อภัยไม่ได้ เพราะเหยียบครั้งแรกตนให้อภัยไปแล้ว แต่นักพรตคนนี้ยังมาเหยียบซ้ำอีก ถือว่าแกล้งกันชัดๆ แม้นารทะจะพยายามขอโทษ และอธิบายว่าไม่ได้ตั้งใจจะเหยียบอาจารย์เลย ที่เหยียบครั้งแรกเพราะไม่ทราบว่าอาจารย์นอนขวางประตูอยู่ ขากลับเข้าโรงหม้อ คิดว่าหากกลับเข้าทางเดิม จะต้องเหยียบมวยผมอาจารย์อีกแน่ เลยเปลี่ยนทางเข้า แต่ไม่รู้ว่าอาจารย์จะหันหัวมาทางเท้า จึงเหยียบอาจารย์อีก คำอธิบายของนารทะไม่เป็นผล เกวละไม่ยอมให้อภัยอยู่ดี เกวละได้สาปนารทะทันทีว่า ดวงอาทิตย์ขึ้นเมื่อใด ให้ศีรษะนารทะแตกออกเป็น7เสี่ยง ฝ่ายนารทะก็สาปคืนบ้างว่า ใครผิดก็ให้หัวคนนั้นแตก แต่นารทะมีตบะแรงกล้ากว่า ท่านจึงทราบว่าหัวอาจารย์ต้องแตกอย่างแน่นอน ด้วยความสงสารอาจารย์ เลยบันดาลไม่ให้พระอาทิตย์ขึ้น เมื่อพระอาทิตย์ไม่ขึ้น พระราชาและชาวเมืองก็เดือดร้อน พระราชารู้ว่าเป็นความบาดหมางของนักพรตทั้งสองรูป จึงมาสอบสวนจนทราบความ แล้วขอร้องให้เกวละขอโทษนารทะ แต่คนอย่างเกวละไม่เคยยอมใครง่ายๆ เขายืนยันไม่ยอมถ่ายเดียว เพราะคิดว่าตนไม่ผิด พระราชาจึงสั่งให้จับเกวละนั่งคุกเข่าขอโทษต่อหน้านารทะ ใจของเกวละก็ยังไม่ยอมอยู่ดี นารทะจึงออกอุบายให้จับตัวลงในสระน้ำ เอาดินโปะหัวไว้7ชั้น เมื่อนารทะคลายคำสาปดวงอาทิตย์ก็ขึ้นทันที ดินที่โปะบนหัวเกวละได้แตกออกเป็น7เสี่ยง เกวละจึงรอดตายได้อย่างหวุดหวิด เกวละได้มาเกิดเป็นติสสะ ส่วนนารทะคือพระพุทธองค์ กรรมเป็นเรื่องน่าแปลก อุปนิสัยใจคอคนในชาติก่อนเป็นเช่นใด ชาตินี้ก็ยังเป็นอย่างนั้น ติสสะเป็นคนดื้อด้าน ยอมหักไม่ยอมงอในชาติก่อน ชาตินี้ก็เป็นเหมือนเดิม ฉะนั้น กรรมที่เราเคยทำในอดีต ไม่ว่าจะเป็นกรรมอะไรก็ตาม ยังคงตามสนองเราอยู่เสมอ เราทำกรรมใดไว้ ย่อมได้รับกรรมนั้นไม่มีใครเหนือกรรมที่ตัวเคยทำไว้ได้ ขอน้อมกราบขอบพระคุณ พระอาจารย์มหาสุภาชิโนรโส แห่งวัดภูถ้ำพระอัศวเหมาราม ที่ทรงอนุญาตให้นำบทธรรมนี้เผยแผ่เป็นธรรมทาน สาธุ